สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ พบกับบ่าวรุจครับ มื้อนี้ฝนลิ่นๆ ครับ บ่ได้ไปนะครับ เสร็จจากไฮ่จากสวนนะครับ แล้วก็วันหยุดของบ่าวรุจครับ มื้อนี้ก็เลย โอ้ คิดอยากโหยพี่น้อง เอาเว้าเรื่องโหยกันครับ โหยนี่เป็นอาหารประจำอำเภอบ้านผือนะครับ จังหวัดอุดรธานีครับ โหยนี่มันมีหลายสูตรครับ ผมก็เคยกินเคยอยู่เนาะนะครับ เคยกินเคยอยู่ ผมก็เลย โอ้ ลองศึกษาเบิ่งแล้วก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องเนาะ บ่หลายใจห่างพี่น้องเนาะ เริ่มแรกครับพี่น้อง เฮาก็เอาหม้อตั้งก่อนพี่น้อง อันนี้สูตรบ่าวรุจนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ บ่าวรุจก็สินะครับ เอาเครื่องเทศใส่ก่อนพี่น้อง ขออนุญาตยืนนะครับเด้อ บ่าวรุจจะคั่วนะครับ ใส่กระเทียมนะครับ ใส่หัวหอมนะครับ ข่า ตะไคร้ก่อนพี่น้อง ลงไปก่อน แล้วก็เฮาคั่วจักหน่อยนะครับพี่น้อง ให้มันหอมๆ นะครับ เป็นการนะครับ เฮ็ดให้หอมๆ ขึ้นกว่าเก่าครับ บ่ต้องคั่วโดนนะครับพี่น้องเด้อ แป๊บเดียว นะครับ นี่แหละครับ คั่วเครื่องเทศเฮานะครับ ให้มันหอมจักหน่อยนะครับพี่น้อง แล้วเฮาก็เอาหมูลงเลยครับพี่น้อง โอ้ หมูนี่นะครับ เฮาใส่ชิ้นส่วนอันใดก็ได้ครับพี่น้อง ผู้ใดมักตับไตนะครับ เนื้อ ขาจงขาจักใส่ เอาน้ำใส่จักหน่อยพี่น้อง อย่าใส่หลายครับพี่น้องเด้อ ใส่พอได้คั่วให้มันแห้งนะครับ แล้วก็คนจักหน่อยครับพี่น้อง อันนี้สูตรนะครับ โหยนะครับ ของบ่าวรุจนะครับ เฮ็ดกินนะครับ ยามมื้อเช้าแม่เฒ่าก็จะเอาไปใส่บาตรนำครับ อันนี้บ่าวรุจบ่ใส่พริกนะครับ เพราะว่าครอบครัวบ่าวรุจมีแต่ผู้เฒ่าหรือผู้อายุหลายนะครับ เฮาจะไปปรุงในส่วนน้ำจิ้มเอาครับพี่น้อง บ่าวรุจมักขาจักพี่น้อง เอาขาจักใส่นะครับ โอ้ ขาจักใส่พุ้นนะ เฮาคั่วแห้งๆ ก่อนนะครับพี่น้อง สูตรบ่าวรุจเด้อครับเด้อ นี่นะครับ มันมี 108 วิธีครับ <laughs> บ่าวรุจขอใส่สูตรนี้ครับ คั่วจักหน่อยบัดนะครับ ให้มันทรงสีแหมๆ จักหน่อยนะครับพี่น้อง แล้วเฮาจั่งใส่เครื่องปรุงนะครับ สำหรับเครื่องปรุงนะครับ โหยก็มีหลายอย่างนะครับ เมื่อกี้บ่าวรุจนะครับ เอากระเทียม เอาข่า เอาตะไคร้ใส่จักหน่อยนะครับ เพื่อดับคาวนะครับ สมุนไพร แต่บ่าวรุจจะคั่วจักหน่อยครับ ให้มันหอม ใส่ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวบ่าวรุจจะใส่เครื่องปรุงนะครับ นี่คือส่วน บ่าวรุจจะใส่พริกไทยพี่น้องลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ระวังแบกนะครับพี่น้อง แบกหลุดลงไปนำ <laughs> เอา บ่าวรุจขอเอากรรไกรเด้อครับพี่น้อง โอ้ เอามันไหลลงเลยเด้อ นะครับ ใส่กระเทียมใส่พริกไทยพี่น้องพริกไทยจักหน่อย เดี๋ยวบ่าวรุดก็จะใส่ น้ำกระเทียมดองพี่น้องอันนี้บ่าวรุดใส่ถุงหนึ่งเลยครับพี่น้อง นะครับน้ำกระเทียมดอง นะครับพี่น้องใส่เบิดเลย นะครับใส่เบิดเลยครับ นี่นะครับหอมครับพี่น้อง เราเบารสใส่อีกนึงครับผงกะหรี่ครับพี่น้อง คือผงเหลืองบ้านเฮานะครับ ใส่ลงไป หมดยังมากมายพี่น้องให้กินง่ายๆ <laughs> ใส่ผงเหลืองไป นะครับแล้วก็เฮาใส่ พวกไม้หอมนะครับเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวเลยก็ได้ครับใส่ลงไปนะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับขาดไม่ได้พี่น้องกะปิพี่น้องกะปิ กะปิเดี๋ยวเขาต้องใส่ครับ ใส่กะปิอย่าใส่หลายหรอกมันเค็มเด้อ ของเบ้ารสเลยจะไม่ใส่เกลือพี่น้องถ้ากะปิก็เค็มแล้ว นะครับหรือว่าเคย <laughs> นะครับใส่กะปิลงไปโอ้เอาพอแล้วครับพี่น้องย่านเค็มเนาะที่แก้บ่ได้สำคัญจะให้มันเค็มพี่น้อง เอารสใส่รสดีนะครับลงไปจักหน่อย นะครับ ใส่ น้ำมันหอยพี่น้อง โอ้มันจกแห้งเถอะ <laughs> ใส่ซีอิ๊วขาวพี่น้อง หอมครับพี่น้องใช่ไหมขนาดยังไม่สุกยังหอมเลยพี่น้อง สำคัญนะครับใส่แป้งนัวครับหรือผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง อ่ะก็ นะครับ ก็ใส่ซอสฝาเขียวไปจังหน่อย โอ้เครื่องปรุงสุดยอดพี่น้องหลายอย่างมันบ่ใช่บ่ให้แซ่บจังไดพี่น้อง อ่ะ ที่นี่บ่าวรุดก็ สี่คนนะครับให้มันเข้ากันก่อน สูตรบ่าวรุดนี่จะบ่ใส่น้ำก่อนนะครับจะใส่น้ำน้อยๆเพราะเอาเจาะอย่างนี้พี่น้องแล้วก็เข้ากับคนดีๆนะครับ พี่น้องเห็นตับบ่ครับนะ <laughs> เดี๋ยวบ่าวรุดจะเฉลยว่าตับ เอาใส่อย่างพี่น้อง ตับบ่าวรุดบ่ซอยเลยครับเอาใส่ไปเลยนะครับ โอ้ยขนาดคนซื่อๆจังหอมเลยพี่น้องว่าน่ะ นะครับ หอมนะครับเป็นอาหารที่ว่านะครับกินแห้งครับพี่น้องผู้อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงโอ้เห็นจังน้อคือแซ่บจังน้อพุ่นนะ <laughs> นะครับ สำหรับโยยหอมครับพี่น้อง เครื่องเทศก็หลายอ่ะ เมื่อเราคน ให้เข้ากันแล้วพี่น้องโอ้มาลูกก็ห่อนกันครับอ่ะ เฮาก็ใส่น้ำเติมน้ำพี่น้องไปนี่ เติมน้ำให้แป๊ะเต็มนะครับ เนาะโอ้ ใส่น้ำให้แป๊ะเต็มเดี๋ยวน้ำบ่พอครับเดี๋ยวไม่จักหน่อยก่อน น้ำเฮาก็ใส่ให้แปะเต็มจักหน่อยพี่น้อง บัดนี้นะครับ แล้วเฮาก็ใส่ใบมะกรูดลงไปพี่น้อง แล้วก็ปิดฝาไว้บัดนี้นะครับ แล้วเฮาจั่งมาเบิ่งนะครับ ประมาณ 30 นาทีถึงชั่วโมงครับ หมูนี่จะ โอ้ย นะครับ หอมนะครับ นะครับ เฮาก็สิปิดฝาไว้ครับ บ่โดนนะครับ ประมาณ 30 นาทีถึงชั่วโมงครับเนาะ เฮาปิดฝาไปก่อน ให้มันเดือดๆ นะครับ เฮาจะมาเปิดเบิ่งทีเดียวพี่น้อง รอตามชมนะครับเด้อ ครับพี่น้อง ในระหว่างเฮารอหม้อมันกำลังสิสุกครับพี่น้อง เฮาก็มาตำน้ำจิ้มพี่น้อง อันนี้น้ำจิ้มสูตรบ่าวรุจครับพี่น้อง มันก็มี 108 วิธีครับ แต่อันนี้คือสูตรบ่าวรุจครับพี่น้อง อันแรกเฮาต้อง พี่น้องเห็นตับบ่ครับ ที่บ่าวรุจเอาไว้ให้นะครับ ตับ บ่าวรุจเอามาซอยแล้วก็มาตำนะครับ ตำให้มันมุ่นๆ พี่น้อง เอ้า ตำซั่วหน่อย <laughs> แต่ว่าบ่าวรุจตำแล้วครับพี่น้อง ตำแล้ว ทีนี้เฮาก็เอากระเทียม หัวหอมนะครับ ผมบ่าวรุจเอาปั่นมาครับพี่น้อง ปั่นมาแล้ว มันยังละเอียดพี่น้อง ปั่นมาแล้ว เทใส่ครับ โอ้ย ไผมักเผ็ดก็ใส่บักพริกนะครับ ตามใจชอบครับ อันนี้ของเผ็ดนี่ใส่เลยครับ ตามใจชอบเด้อ ผู้ใดมันพี่น้อง เฮาก็คนจักหน่อยให้มันเข้ากัน ห้ามตำนะพี่น้อง มันดีดให้ตายของ <laughs> เห็นไหมครับ โอ้ สุดหอมครับพี่น้อง ในระหว่างเฮ็ดไปก็หอมไปนำพี่น้อง หอมนะครับ หอม หอมไปนำ หอมกลิ่น โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง อ่ะ ทีนี้เฮาก็ใส่น้ำจักหน่อยพี่น้อง เฮาต้องการหลายเนาะ อันนี้เป็นน้ำนะครับ น้ำต้มจากหม้อมันครับ เฮาก็เทใส่นะครับ น้อยนะครับ จะใส่หลายเลยพี่น้อง มันเป็นนะครับ หลายโพด เป็นอุตัวครับ เนี่ย เฮาก็ปรุงพี่น้อง เฮาก็ซิมเบิ่งก่อน มันขาดหยังพี่น้อง มักนะครับ น้ำจิ้มนี่เฮาปรุงเอาตามความชอบนะครับ ผู้ใดมักส้ม มักเปรี้ยว มักเผ็ดนะครับ ปรุงได้ ถ้าเฮาเอาตามเผ็ดพี่น้องพุ้นนะ โอ้ มันจะเป็นมันๆ พี่น้องพุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะ วางแท้พี่น้อง โอ้ย น้ำลายแตกครับ พี่น้องเอ้ย ครับ มา เราจะขอปรุงครับพี่น้อง ปรุงจักหน่อย ใส่น้ำปลาจักหน่อยครับ ใส่น้ำกระเทียมดองจักหน่อยนะครับ อย่าใส่หลายครับ มันหวาน หรือผู้ใดมักหวานก็นะครับ ตามความชอบพี่น้อง จักหน่อยเนาะครับเนาะ เอาพอกันไปเนาะ เดี๋ยวมันหวานหลาย แล้วก็ใส่ผงนัวนิดนึง แล้วก็ใส่บักนาวนะครับเด้อ ผู้ใดมักส้มมักเปรี้ยวหลายก็ตามว่าเจ้าของนะครับ กับเรื่องเผ็ดครับพี่น้อง นะครับ บ่าวรุจจะเฮ็ดรสส้มจักหน่อยครับพี่น้อง มันจั่งสิแซ่บ เอาคนเบิ่งพี่น้องไป โอ้ย น้ำมันเอือดตัวพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ นี่นะครับ น้ำจิ้มครับ นะ เอาไปจิ้มครับพี่น้อง แซ่บพี่น้อง อ่ะ นะครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำจิ้มนะครับ โหยครับผมพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับ ประมาณ 30 นาทีถึงชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง มาเปิดหม้อ โอ้ หอมพี่น้อง ป๊าด ตัวหอม หอมพูดอะ หอม โอ้ย เปื่อยคักเปื่อยแน่พี่น้อง มา บ่าวรุจขอซิมบัดนี้ โอ้ย เป็นไงพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ดูจังซี่ครับ แซ่บๆ เอาพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับเด้อ ขอบคุณครับ